ทำอะไรมั่งเอาดีกว่า จะให้ทำอะไรมั่ง
เยอะๆเลย
อะไรมั่งล่ะ
ลาตาสูช่วงละข้อน้ำและลาตา
อ่า
และลาโล
อะไร
และปลูกสวนและปลูกข้าว และล้างอาบน้ำให้เมียและอาบน้ำให้ลูกให้หนูแฮมสเตอร์ละส่วนตัวเองมีข้าวกะวาโตเชี่ยเชี่ยกับบ่ายบ่ายและพักเชี่ยและตัวเองอะเราแชมทอพอนอนเสร็จแล้วก็แบกกระเป๋าให้ให้มุกเช้าวันไหนมุกไปเรียนกับมือไปเรียนพ่อไปโชว์มุกกลับไปโชว์มือ และพ่อต้องแบกกระเป๋าให้ให้มุกหนักหนักๆด้วย
หมดแล้ว
ยังไม่หมด
อ้าวอะไรอีกอะ
อาบน้ำให้โชว์ช่วงด้วย และโชว์ช่วงด้วย และล้าตาให้เมียหูข้าวให้เมีย และตัวเองไม่ต้องดูโทรศัพท์เลยใช่ตัวเองอะสบายวัตถุเนาะ
เนี่ยสบายแล้วเหรอ
สบายสุดเนี่ยได้ไปทำนาก็ได้ไปชุตูไปน้ำแป๊บเดียวแค่นั้นก็ได้กลับมาดูโทรศัพท์
ต้องหาตังค์ได้ป่ะ
ต้องหาตาด้วยพ่อมีนาเยอะมากที่สุดในโลก
หาให้ใคร
หาตังค์ให้ใครล่ะ
หาตาให้เมียให้ลูก
แล้วใครกินเยอะสุด
พ่อไม่ต้องกินเยอะ ให้เมียกินเยอะ ให้ลูกกินเยอะเยอะๆและส่วนลูกให้กินเยอะด้วย เพราะว่าลูกหิวก็เยอะพ่อเดี๋ยวนี้เดียวพ่อเอาข้าวให้นิดเดียว
ใครสอนหนูมาเนี่ย ใครสอนมาพูดแบบเนี้ยฮะ
กระเตียวนี่
เปิดให้ฟัง.